ทางร้านของเราได้รับผลกระทบมากนะครับ จากเพจ ที่มาออกรายการของเรา ช่องเจ็ด
โอเค เก็บจ้ะ ไม่ต้องปรุงค่ะ อร่อยแล้ว
บัตรคิว
ต่อด้วยช่องสามนะครับ
ใช่ไหมฮะ
นะครับ แล้วก็ช่วงจันทร์ถึงศุกร์นี่ก็จะประมาณเที่ยงเที่ยงก็จะเต็ม ทางร้านเราเปิดมาตั้งแต่ปี ห้าหก
เรือก่อนเลยแล้วเราก็เลือกสั่งชามเล็กที่เริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบ เพราะเราตั้งใจว่าเราจะกินอีกหลายเมนูอย่างแน่นอน และเราก็เบิ้ลกันไปเลย ถัดจากน้ำตกก็มา
ไหนจงจำไว้นะ
เรา
ว่าไม่มีใครวิ่ง
ผลกระทบแรงมาก
บางละมาดนะคะตลิ่งชัน
ตลอด อันนี้เป็นเพจดังนะครับ โคนิคาย
ก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิว ยี่สิบ บาท มีธรรมดา ยี่สิบ
กินกับปักวันนี้ขอเสนอร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ที่โคตรดีและโคตรถูกปักตามรอยจากเพจดังมาค่ะ สั่งเยอะมากเลยอะทุกคนอาหารมาไวยิ่งกว่ารถไฟชินคันเซ็นอีก
ผมลูกค้าก็
นี่ช่องคน
แวะมากินก็ดีใจครับ
ช่องคน
อยู่ในซอยเล็กๆ อยู่ในซอยลึกหน่อยนะครับแต่ก็ยังมีคนแวะเวียนเข้ามา
เช่นกัน
ต้องตั้งใจมากิน
ทางร้านได้ผลกระทบเป็นอย่างมากครับเก้าอี้ไม่พอนั่งเลยนะครับ ต่อคิวค่อนข้างเยอะมาก อันนี้เป็นเพจนะครับ
เกิดจากความรักเลยแหละชอบกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวทุกอย่างนะ
ที่คน
คือเราเนี่ยเป็นคนรักก๋วยเตี๋ยว ชอบกินก๋วยเตี๋ยวตะเวนกินไปทั่วเลยน่ะลงใต้
คืออย่างนี้
ล่าสุดครับช่องไทยรัฐทีวีนะครับ
ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือไหม
เศรษฐีป้ายแดงครับ
ร้านนี้โอ้โหลูกค้าไปไปด้านในกันเลยค่ะ
ตามมาเลยครับ
ผลกระทบของเราค่อนข้างมากนะครับ ที่นั่งเนี่ยต้องไปรอข้างร้านก๋วยเตี๋ยวของเราหมดไว